สวัสดีค่ะ วันนี้ไปไหนไปกินอยู่กันที่ Nonsleepy Coffee Space ค่ะ เป็นคาเฟ่ลับๆนะคะ อยู่หลังโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ บอกเลยสายมินิมอลเนี่ยห้ามพลาดนะคะ ภายในร้านตกแต่งน่ารักมาก สไตล์มินิมอลสุดๆไปเลยค่ะ มุมถ่ายรูปเนี่ยสามารถถ่ายรูปได้ทั่วร้านเลยนะคะ เจ้าของร้านก็น่ารักมากๆ เป็นกันเองสุดๆไปเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมุมนี้ มุมเคาน์เตอร์นะคะ หรือว่ามุมนี้ค่ะ น่ารักมากๆ สามารถถ่ายรูปได้ทั่วทั้งร้านเลยนะคะ ทั้งหน้าร้านแล้วก็ในร้านค่ะ ถูกใจสุดๆ นอกจากจะมีเครื่องดื่มให้เลือกเยอะแล้วนะคะ ขนมที่นี่คือดีมาก ใครที่เป็นสายคอฟเฟิลเนี่ยห้ามพลาดเลยนะคะ หรือว่าจะมานั่งชิลๆ รับลมเย็นๆหน้าร้านนะคะ ก็บรรยากาศดีมาก เราถ่ายรูปสวยๆมาอวดกันนะคะ มุมถ่ายรูปเยอะสุดๆไปเลยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปของพวกเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไปไหนไปกินด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ